หลักการของการ ใช้หุ่นฝึกทักษะสุนัขแบบเต็มตัว ในฝึกหัตถการการให้สารน้ำเข้าหลอดเลือด left external saphenous vein นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับ ก็คือหุ่นฝึกทักษะสุนัขแบบเต็มตัว สารน้ำทดแทนเลือดนะครับน้ำเกลือและชุด นะครับให้น้ำเกลือ IV catheter นะครับ สำลีแอลกอฮอล์นะครับ กำหนดให้พยาบาลนะครับจัดท่าสุนัขในท่านอนตะแคงด้านขวาลงนะครับ แพทย์กำหนดตำแหน่งในการให้สารน้ำนะครับ คือ ขาหลังด้านซ้ายนะครับ กำหนดให้พยาบาลนะครับจับบังคับเหนือตำแหน่งของหลอดเลือด left lateral saphenous vein นะครับ แพทย์เช็ดทำความสะอาดหลอดเลือดนะครับในตำแหน่งที่จะแทงเส้นนะครับ ใช้ IV catheter นะครับ แทงเข้าหลอดเลือด left lateral saphenous vein ทันทีที่คุณหมอแทงเข็มเข้าสู่ หลอดเลือดนะครับ จะมีสารน้ำทดแทนเลือดไหลเข้าสู่ IV catheter walk ในส่วนของ IV catheter เข้าสู่หลอดเลือดเทียม ให้พยาบาลกด ต่อสายน้ำเกลือเข้าสู่ IV catheter ติดเทปเหนียว เดินน้ำเกลือ โดยสังเกตจาก การหยดของน้ำเกลือ แล้วก็การไหลออกของของเหลว อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็บริเวณนี้ครับ อ๋อลืมปิดตรงนี้